สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใครเข้าใจบ้าง อ่านแล้วเก็ทไหม ท่านอ้น ลงรูปร้านก๋วยเตี๋ยว พร้อมแคปชั่นนี้ อารมณ์ขันเป็นที่หนึ่ง ใครอ่านแล้วเก็ตบ้าง ท่านอ้นโพสต์ภาพร้านก๋วยเตี๋ยว พร้อมแคปชั่นสุดกวน ท่านอ้นมีอารมณ์ขัน โพสต์รูปรถเข็นชายสี่หมี่เกี๊ยว พร้อมแคปชั่น เก็ตเลย ทำเอาสะเทือนทั้งโซเชียล วันนี้ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด รายงานความเคลื่อนไหวของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ บุตรชายของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อยู่ระหว่างเดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งที่สามเป็นการส่วนตัว เพื่อท่องเที่ยวและปฏิบัติภารกิจในหลายจังหวัด พบปะประชาชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน วันนี้ท่านอ้น วัชเรศร ได้เดินทางไปร่วมงาน หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีพระราชวังพญาไท The Glory of Siam จัดขึ้นในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน ณ พระราชวังพญาไท วันนี้ช่วงเช้าท่านอ้นได้เยี่ยมชม สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์พบปะทนายความในไทย เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในสายอาชีพเดียวกัน เนื่องจากปัจจุบันท่านอ้นดำรงตำแหน่งเป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากว่างเว้นภารกิจส่วนตัวอันเนืองแน่น ท่านอ้นก็ยังมีอารมณ์ขัน ได้โพสต์เฟซบุ๊กวัชเรศร วิวัชรวงศ์ เป็นภาพรถเข็นชายสี่หมี่เกี๊ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวรถเข็นแฟรนไชส์อันดับหนึ่งของไทย พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้ง สะเทือนทั้งโซเชียลว่า เออ ก็เก็ตนะ ในโพสต์ดังกล่าวได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย บอกว่าท่านอ้นคือชายสอง และช่วยยืนยันว่าร้านบะหมี่ยี่ห้อนี้อร่อยจริง อยากให้ท่านอ้นลองเดินทางไปรับประทานสักครั้ง โดยเฉพาะแถวนางเลิ้งตลาดพลู ทั้งนี้คำว่าชายสี่เป็นคำพ้องที่ประชาชนใช้เรียกลำลอง หมายรวมถึงท่านชายทั้งสี่คน ซึ่งเป็นพี่น้องของท่านอ้น ประกอบด้วย จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้วน สอง วัชเรศร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น สาม จักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ่อง สี่ วัชวี วิวัชรวงศ์ หรือท่านอิน ปัจจุบันทั้งสี่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา การที่ท่านอ้นเล่นมุกนี้ด้วยตนเอง แสดงว่าท่านรับรู้และติดตามข่าวสารบ้านเมืองไทย และใส่ใจประชาชนอย่างสม่ำเสมอ และเข้าใจถึงมุกอารมณ์ขันที่คนไทยมีต่อท่านและพี่น้องด้วยความหวังดี ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ